บ่แม่นสายโลหิตพอพระองค์ผู้ทรงเก่า ฉันเอาข้อประกันใดเป็นหรือตายก็แล้วแต่
กำเนิดเพชรลูกพ่อ
พระองค์เอ๋ยบ่งาถูก โยเย มาเหสีบังคับใส่
แม่น้อง
อภัยให้แก่หม่อมฉัน พระองค์เอ๋ย เรื่องทั้งหมดเป็นแผนการของพระเหสี
ไม่จริงนะเพคะ
หม่อมฉันบ่เกี่ยวนะเพคะ หม่อมฉันบ่เกี่ยวนะเพคะ
ในที่สุด
หม่อมฉันบ่เกี่ยวเพคะ
ความลับมันก็เปิดเผยจนได้
เสด็จพี่
อีเคมิกา กูอุตส่าห์ หากมึง เทิดทูนมึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มึงกลับมาทรยศกู มึงโกหกกูมาตลอด มึงสวมเขากูมาตลอด อีเคมิกา อีเมียทรยศโอ้ย
พระมเหสี
กูจะฆ่ามึง
โธ่
เอาบักอมาตย์ชโยออกมาเดี๋ยวนี้
บอย
ไป
มึงเรียนเร็วเดี๋ยววะ บักตั้ม มึงเป็นลูกน้องกูเด้
เอา
มึงจะมาแปรพักเนี่ย พักไหนมีอำนาจมึงไปอยู่พักนั่นแม่นบ่ บัก
พัก พักได้ดีเขาก็อยู่พักนั่นล่ะ
มึงมาต้องมาบอกกูกูว่ากูลูกน้องกู
เอากูก็สิไปอยู่พักของกูคือกัน
พักอย่างพักมึง
พักผ่อน
ตายตัวละ
มึงดังลง
หมายกูค่อยๆนี่กูบอกเมียมึงอะไรดีว่ามึงเป็นกระเทย
โอ้
ชโย เราอุตส่าห์ไปเหนือเสียใจเจ้า แต่ตัวของเจ้า กลับคิดคดทรยศกับเรา เจ้าบังอาจมาก
กลับตัวกลับใจเลยเราไม่ยังค่ะบ่ได้ตั้งใจไว้ค่ะเดือหัวโอ้ยบ่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ
กลับใจล่ะพวกมันตายแล้วขึ้นมาได้บ่
อีเคมิกา
เสด็จพี่ เสด็จพี่อย่าเป็นเสือนะเพคะ
นี่คือผัวของมึง
เสด็จพี่
กูรังเกียจมึง
ฟังหม่อมฉันบอกก่อนเพคะ
อีเมียทรยศ
เสด็จพี่
พระมเหสี
พอแล้วเพคะ
พระมเหสีเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ ฟังเขมิกาบอกก่อนนะเพคะ เขมิกา เขมิกาไม่ได้นอนเกเสด็จพี่ เมื่อกี้ยอม อีบุงามันใส่ลายหม่อมฉัน อีบุงา แม่ตาหมามันยังหัวบุญคุณก่อนอยู่ บัดมึงบัดประตูเอาความเห็นยกให้กูนี่แต่ผู้เดียว
พระมเหสี
กูบ่คิดว่าฝันเลย ว่ามึงสิกล้าคิดโคตรทรยศกับกูได้ขนาดนี้
พระมเหสี
เหลือแห้ง
พอเธอเคมิกา
เหลือแห้งที่กูเทิดทุนเหมือนกับมึงเป็นแม่กูคนหนึ่ง กูหักมึงกูไว้เนื้อเสื้อใจมึง แต่มึงกลับมาทำกูได้
พระมเหสี
พอได้แล้ว
ยอมรับความจริงเถอะไหมคะ
เสด็จพี่
พอได้แล้วเคมิกา
หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ได้มีสูเพคะ อีบุงาอีบุงามันใส่ลายหม่อมฉัน
พระมเหสี
บักเคยอ บักเคยอมันก็ได้ไม่ได้เป็นสู่หม่อมฉัน
ยอมรับความจริงเถอะไหมคะ
เอกภพ
เคมิกา
เอกภพเป็นลูกของเขา เอกภพเป็นลูกของเขา เสด็จพี่จับพวกมัน
เคมิกา
จับพวกมันไปประหารชีวิตเลยไหมคะจับพวกมันไปประหารชีวิตเลยไหมคะ
เฮ้ย
เคมิกา เจ้าดุดได้แล้ว หยุดใส่ลายปลายสีคนอื่นได้แล้ว มันกระซัวน้องกันมาสุคนนั่นละ สั่งบอกคิดเบิ่งบาง ความผิดโตนั้นยิ่งใหญ่ จนลูกเขาตายไป เอกภพตายไป สั่งบ่หวนคิดพ่อ บาปกรรมนั่นที่กระทำเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วเคมิกา เอกภพลูกของเรา ตายอยู่ตอนหาเนี่ย จึงยังสิกา สร้างกรรมทำเอ็นต่อไปอีกอยู่สันบอก
ยอมรับความจริงเถอะไหมคะพระมเหสีเจ้าค่ะ
ในหัวพยาค่ะ
ไม่จริง ไม่จริง
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นความจริง ก็กระหม่อมยอมรับผิดทุกประการ พระโอรสเอกภพ เป็นสายเลือดของบักชัยโยคนนี้เองไม่ยค่ะ
บังอาจ เจ้าเลวมากชโย เจ้าบังอาจมาก เขมิกา มึงยอมรับเราหรือยัง ฮะ
ไม่จริง
มึงยอมรับหรือยัง
ไม่จริง ไม่จริง
พ่อมเหสีพ่อมเหสี
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
ตั้งสติดีๆไหมคะพ่อมเหสีตั้งสติดีๆไหมคะ
ในที่สุด ในที่สุด เคมิกา เคมิกาก็ชนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะกลายเป็นของเคมิกาหมดเลย เมืองไต่มาท่านี้ เมืองไต่มาท่านี้ มันช่างสวยสดงดงามเสียเหลือเกิน
ตั้งสติไหมคะ
เคมิกาได้เป็นมหาราณีแล้ว
เอมิกา
พี่ชยโย พี่ชยโยพี่ชยโยพี่ชยโย พี่ชยโย เราทำสำเร็จแล้วเราทำสำเร็จแล้ว เราจะได้เราจะได้ครอบครองเมืองไต่มาท่านี้แล้วพี่ชยโยพี่ชยโยดูสิคะ ดู เมืองไต่มาท่านี้ มันช่างสวยสดงดงามเหลือเกินพี่ชยโยพี่ชยโยพี่ชยโยมานั่งตรงนี้ไม่ได้ บัลลังก์บัลลังก์อยู่คุณ
พ่อมเหสี
เราไปนั่งบัลลังก์กันเถอะ
ตั้งสติดีๆไหมคะ
เอกภพ
เกมิกา
เอกภพลูกเราล่ะ
ตั้งสติไหมคะ
เอกภพ เอกภพลูก
เกมิกา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พี่หักเจ้า ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้ว พวกเราจะต้องได้ยอมรับผลกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา พวกเราทำผิด ตายเขาก็สิตายน้ำกัน เจโยสิบทิมเคมิคา เขาจะยอมรับผิดน้ำกัน เพื่อยุติทุกสิ่งทุกอย่าง เคมิกา ตอนนี้บ่มีเอกภพแล้ว เอกภพบ่มีแล้ว เอกภพ เอกภพตายแล้ว
พ่อเราตายแล้วไหมคะ
เอกภพตาย
ตั้งสติเกม
เอกภพตาย ไม่จริง ไม่จริง พี่ชยโย พี่ชยโยโกหกเคมิกา เอกภพยังไม่ทันได้ตาย คนที่ตาย คนที่ตายคือบังไตทอตหาร เคมิกาขามันกับมือ เคมิกาเอายาเบื่อมันกับมือ
เอมิกา
มันตายแล้ว มันตายแล้ว สมน้ำหนามัน สมน้ำหนามัน
แต่กูยังบ่ทันตาย กูไตทศยังบ่ทันตายเว้ย
บ่จริง บ่จริงมึงตายแล้ว กูฆ่ามึงตายแล้ว บักไตทอด นี่มึง มึงสิเป็นผีมาหาคอกูเป็นบ้า มึงตายเป็นผีสิมาหาคอกู
เคมิกา
มึงอย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามากูอยากแล้ว
เคมิกา
เฮสี บ่เฮสี
พระองค์เพคะเขาสิเฮ็ดจังไหนต่อไปบาดนี้เพคะ
เอาล่ะ เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตัวของเรารับรู้หมดแล้ว คนที่ทำผิด ก็ต้องรับโทษไปตามผิด
แม่นเจ้าค่ะ
อาทิเช่น
ขอหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เจ้าค่ะ
อำมาตย์ชโย แม่นมบุงหา และเขมิกา มีโทษอย่างมหันต์คือ ประหารชีวิตอย่างเดียว ข้อสอง นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ตัวของเราสิสถาปนา สนมเอกอนงนาถ ขึ้นเป็นพระมเหสีของเราอย่างถูกต้อง ข้อสาม หลังจากเสร็จงานศพของเอกภพ ตัวของเราจะจัดงานมงคลสมรส ระหว่างพระโอรสกำเนิดเพชรและพระธิดาพลอยมณี
เหมาะสมกันเพียง
ซึ่งเป็นพระธิดาของพระสหายเขมราชให้อย่างสมเกียรติ
มาเหมาะสมกันแท้เพคะ ข้อสามเพคะข้อสามเพคะ
เวิง ข้อสาม ข้อสี่
ข้อสี่บ่เจ้าค่ะ
เรามอบให้เจ้า อำนาจนี้เรามอบให้เจ้าจัดการกับชัยโย
เฮ้ย เหนือหัว
มันคือบ่ถือวิตามินตาม่อมฉันฉบับนี้
ขอซีนี่ให้หม่อมฉันเป็นผู้ขอซะ เคยมีความดีความชอบอยู่ เคยรับใส่พระองค์อยู่เคยหม่อมฉันขอจะขอเนี่ยก่อนเสียวไปขาก็ได้
เจ้าสิขอยังอีก
ขอสุดท้ายนี่พระองค์สั่งการมาเลยว่า ปาดข้ออีบึงทิมได้เลยได้บ่ไปครับ
อ้าวคือเบาคือหมาฉบับนี่
มันนี่ล่ะเป็นตัวการง่ายที่สุดในเรื่องนี้ไปครับ
หุบปาก เบ้าต่อไปบ่ได้ละมึง ไหนบ่ไหนก็สิตายแล้ว พระองค์เพคะ
มึงคือสองเสียงวะ
ห่วยกูหลายเสียงเนาะ พระองค์เพคะ อันจะไปซ่ามันอย่างนี้พวกนี้มันก็สิตายอยู่แล้ว นี่ถ้าเรื่องนี้ก็เลยจบบริบูรณ์เพคะสวดสวดนะจ้า
ครับพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณครับขอบคุณพี่น้องผู้รับชมรับฟังครับหากมีสิ่งหนึ่งประการใด ขาดตกบกพร่องคำเบาคำจากิริยามารยาทของลูกหลานนักแสดงได้ทำการแสดงออกไปแล้วได้ล่วงเกินพี่น้องตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีครับสิบนิ้วของกับผมบอย ศิริชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตขอกราบสมมาขอกราบประทานอภัยพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนครับ ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอนใจห้ำฮี ห้ำอ่อนคิดถึงบังอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจะอากไปแล้วจากอีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรี วิไลเยินอัพันนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบศบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราสะแบงคงรู้ ไอ้สาว สำได้ คนไข้สัญญาใจแบบกับอาย กับอายสั่งมาไล่เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยินเกออยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นกินแห่งหอดน้ำแรงอายพายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวเล็บหูน้องสุดถนอม มอมแต่ว่ามันสีเข้มคือหัวใจแดงใจอายคือหัวใจบักอายสีแดงเข้มนั่นหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายคักแท้นอคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเตือนี่เกือบเป็นตาย คุณตัวน้องเออ นั่งเมื่อนั่งมองจากสิห้องใส่ไป สุดท้ายคือต้อง ทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับฝากศิลปินทุกชีวิตไว้เป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องหากแพงแบ่งปันสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องต่อกรน้องขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม ขอบพระคุณครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่